เออ
ครับก็เป็นที่มาของเรื่องเชียงราย
ครับ
พอทำอาหาร
อืม
แล้วก็ติวเข้มเด็กอาชีวะให้แกร่งขึ้นด้วยการลงช็อปเลยนี่ของจริงหมดแต่ละสาขาแต่ละ
อืม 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 ครับเออ
แต่ละอำเภอที่มีอาชีวะ
ครับ
อยู่ลุยแล้วกันผมเอาของไปให้เอาอะไรบอกมา
เออใช่ คือคุณมีวิชาความรู้เป็น เป็นสินทรัพย์อยู่ในตัว คุณถ่ายทอดวิชาความรู้นั้นไปบำบัดทุกข์ให้กับพี่น้องนะครับ
เออ
ซ่อมเครื่อง
เขาก็ได้
นะฮะเออ
เขาก็ได้
ครับ
แล้ววิชามันก็แน่นขึ้น
อืม มันติดตัวไป ไปตลอดชีวิตเลยนะ
เออวิชาต้องแน่นขึ้นอืม
อะฮะ ครับ
แต่ว่าชาวบ้านก็ ก็ต้องขอบคุณกันหลายๆเลยล่ะ
อืม ครับ อะฮะ
ครับ
แล้ว แล้วยังคิดเผื่อไปอีกด้วยว่า อ้าว หลังเหตุการณ์น้ำท่วมคนไปโฟกัสเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยา แต่คุณวิชัย ไปคิดอีกมุมหนึ่งแล้ว ก็คือป้องกัน
ไม่ให้เกิด
แล้วก็บำบัดโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาเออ
อ่ามากับน้ำ มันมากับน้ำอ่ะมีมีมีบางแห่ง
ครับเออเออ
บางแห่งที่น้ำเอาออกไม่หมดแล้วมันขังขังไว้เนี่ย
ๆครับ อื
ต้อง
ม ๆ ๆ
นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเอ้ยผมเตรียมจุลินทรีย์ให้คุณแล้วนะแต่ต้องมาบ่มเพาะในที่ที่ชัยโยแลนด์อ่ะผมบอกผมยินดีให้ใช้พื้นที่
อ๋อ ครับ เออๆ ครับ
แล้วก็เชิญทหาร
อืม อืม
อนามัยท้องถิ่นอะไรมารับรู้นักวิชาการจะไปจะลุมมาตุ้มอยู่ตรงนั้นเพื่อ
อืม เออ ครับ เออ ครับมาฝึกอบรมอะฮะ
เพื่อสร้างองค์ประกอบจุลินทรีย์อะไรต่างๆแล้ว
เออ
เอาไปแจกจ่าย
ครับ อ๋อ อะฮะ
ก็ตั้งใจจะทำเรื่องนี้
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่หลวงนะ แล้วทีนี้ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เรื่องการศึกษา
ครับ
ที่คุณวิชัยก็ให้ความสนใจมากๆในเรื่องของการบ่มเพาะครูพันธุ์ใหม่ ให้มันสอดรับกับบริบทใหม่ของสังคมที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ย ตอนนี้ กำลังทำอะไรไปถึงไหนแล้วฮะ ไอ้เรื่องการศึกษาเนี่ย
ไม่เรื่องเรื่องนี้มันสืบเนื่องจากเมื่อ สามสี่สิบปีก่อนเนี่ยผมไปตั้งโรงงานในพื้นที่นครปฐม
อ่าโรงงาน
ลงทางกรอได้เย็บผ้า
ครับ ครับ
นะฮะก็ไปอยู่ที่บางเตยสัมพราน
อืมอืม
นะฮะตอนที่ไปสี่สิบปีก่อนเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะลำบาก
อืม
ถนนก็เล็กๆบังเอิญเราไปตั้งโรงงานแล้วเนี่ยเริ่มไปก่อสร้าง
ครับ อืม
ก็ขับรถผ่าน ลูกรังผ่านโรงเรียนเล็กๆไม่ไม่เรียกว่าโรงเรียนจริงๆเป็นเขาเรียกบ้านบางเตย
บ้านบางเตย
คือชาวบ้านที่มีลูกแล้วตัวเองไม่ว่างดูแลกลางวันก็เอามาเอามารวมกันอยู่ตรงนี้
เออ ครับ อ่าฝากเลี้ยง มาฝากดูแล
ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยงแล้วก็สอนหนังสือนิดหน่อย
<laughs> ครับ
อะไรคือเด็กค่อนเล็กอ่ะ
อืมอืม
นะฮะ ที่เด็กมันก็เตะบอล
ครับ
ข้างๆอาคารโรงเรียนเป็นบ้านหลังหนึ่ง
เออ อาๆ ๆ ๆ
ข้างๆมันก็ที่ทิ้งขยะ
ครับ
นะ
อืม
เราขับรถผ่านเราก็เห็นขวดลิปโพ ไม้ลูกชิ้นปิ้ง
อืม อืม
เนี่ยเราก็เสียวแทนเด็กมันเตะบอลอยู่อ่ะ
เออพวกขยะ พวกเศษแก้วเศษอะไรต่อมิอะไร
เออใครมันมัน
มันจะไปบาดไปตำ
มันไม่น่าดูแต่ว่าอย่างว่า
ขเท้าเด็ก
มันไม่มีงบอ่ะก็ทำกันแบบชาวบ้านทำกันเอง
อืม อือฮึ
เพราะชาวบ้านแถวนั้นอดีตสี่สิบปีก่อนเนี่ย
อืม ครับ
ท้องที่บางเตยเนี่ยเป็นที่กบดานของประเภทมือปืนจังเลย
เออ <laughs> เป็นซุ้มมือปืน
<laughs> ส้มมือคือไม่ใช่หรอกมันเป็นคนที่หนีภัยจาก
<laughs> อะฮะ
จากไอ้ไอ้ไอ้อย่างที่ว่าเนี่ยความบกพร่องแล้วก็หนีมาแล้วก็มาตั้งหลักเป็นคนดีทำมาหากิน
อา ครับ ครับ อืม อื ม ๆ ๆ
ปลูกพืชปลูกผักปลูกมะพร้าวอะไรก็ว่าไป
ครับ
เขามีลูกเขาก็มาฝากที่นี่
อา
นะฮะ
ครับ
ไอ้เราผ่านไปเห็น เห็นชักไม่ดี
เออ
อันตรายเราก็เดินไปบอกครูใหญ่ครูใหญ่
ครับ อืม
ครูใหญ่เดี๋ยวผมกำลังถมดินในที่ของผมนะ
อืม
เดี๋ยวผมจะเจียดรถดินมาห้าคันสิบคัน
อืม
มาปรับตรงนี้เป็นสนามบอลให้เด็กท่านท่านก็ดีใจอ๋อโอเคเราก็จัดการ
ครับ อะฮะ อืม
มาเกตมาทำอะไรให้เรียบร้อยเป็นสนามบอล
อือฮึ
นะผมก็สร้างโรงงานไปเรื่อยๆ
อืม
ระหว่างสร้างโรงงานเราไม่มีรั้ว
ครับ
นะเครื่องมือเอ่อปูนเอยเหล็กเอยอะไรก็กองกันกระเล่กระลาดอืยู่นั่นน่ะ
อ ม ครับ
นะฮะ
อืม
จนชาวบ้านมาบอก เฮียเฮียเขาเรียกผมเฮียวิชัยรู้ไหม
เออ ครับอืม
เฮียเนี่ยเก่งนะสร้างรั้วด้วยดิน
อ๋ออยู่ในอยู่ในดงโจรเลยนะ
สร้างรั้วด้วยดินเราก็งงง
อยู่ในดงโจรแล้วสร้างรั้วด้วยดิน
เออ เราก็งงงอะไรวะ
<chuckles> เออ
พอไปสักระยะหนึ่งเราก็อ๋อที่เราไปถมดินให้ตรงนั้นน่ะ
ครับ อืม ๆๆ
มันได้อานิสงส์
ครับ
เพราะว่าไอ้ลูกหลาน
อืม
นักเลงหัวไม้ทั้งหลายมันเอาลูกอยู่ตรงนั้น
ครับ อ้อ
เพราะมันก็ประกาศในบางเลย
ครับ
เฮ้ยใครมาหยิบของเฮียวิชัยโดนตื้บ
เออเออ
เท่านั้นแหละกำแพงผม
โอ้โฮแข็งแรงเลย
สูงมาก
โดยที่ไม่ต้องก่อกำแพง
ไม่มีใครกล้ามาแตะของผม
เออ อะฮะ
นะฮะ
ครับ
เราก็เกิดความรู้สึกเฮ้ยทำบุญไม่คิดอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม เออ ๆ ๆ มัน มันงอกงามโดยโดยธรรมชาติของมัน
มันเออมันมันผลตอบแทนมันมาเองโดยไม่ต้องไปเรียกร้องอะไร
อะฮะเออ ครับเออ
เนี่ย สัจธรรมมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ
ครับเออ
เราก็ไม่ได้คิดเราก็ไม่รู้ว่าลูกเขามาอยู่นี่เขาก็เลยห่วงเรา
เออ
ใช่ไหมแต่มันอานิสงส์มันมา
อ๋อ ได้ได้
ก็เลยเป็นความคิดว่าเฮ้ยปีหนึ่งต้องทำประโยชน์ให้โรงเรียนในนครปฐม
อ
สักหนึ่งโรงเรียนอะไรก็ได้
ืม ครับ
ผมก็เริ่มเริ่มคุยทาง
อะฮะ ครับ
คุยกับโรงเรียนคุยกับผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อื
นะก็
ม ๆๆ
ขยายเครือข่าย
ครับ
ปีละหนึ่งโรงเรียน
อืม
นะผ่านมาสี่สิบปีก็สี่สิบโรงเรียน
โอ้ ครับ อะฮะ
และสี่สิบโรงเรียนนี้เนี่ยเราก็อุปถัมภ์ตามสมควร
ครับ
อย่างน้อยเรา
อืม
เรามีการระดมความคิดจะพัฒนา
อืม อืม
เด็กเล็กของเขายังไง
ครับ อะฮะ
ก็ไม่รู้นะ การศึกษาเนี่ย
อืม อืม
ราชการของไทยๆเนี่ยให้ความสนใจไม่มากเท่าที่ควร
ครับ อะฮะ
เพราะก็เป็นที่มาที่
อืม
อยากจะช่วยเด็กมากกว่า
อ๋อ แล้ว สี่สิบ ปีเนี่ยเคย ล จดบัญชีไว้ไหมครับว่าใส่ไปสักกี่สิบกี่ร้อย
ไม่ มีได้มีเสียหาได้ก็เติมหาได้ก็เติมเพราะเราเรา
อ๋อ คือไม่เคยลงบัญชีนะ
ไม่ไม่ต้องคิดเรื่องพวกนี้ไม่ต้องคิดคุณถามผมอย่างนี้ไม่ได้ตัวเลขไม่ต้องคิด
ไม่ ไม่ <laughs> ครับ
นะแต่ถ้านับจำนวนแล้วก็ผมทำให้เยอะ
อะฮะ เออ ๆ ๆ
ทำให้แม้กระทั่งรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยอาเซียนจะมาถึงแล้วนะ
ครับ
เมื่อประมาณสิบปีก่อน
อืม
อาเซียนจะตั้งไข่แล้ว
อะฮะ
คนไทยยังไม่รู้จักอาเซียนข้างนอกเลย
ครับ อา
นะก็ให้งบประมาณโรงเรียน
อะฮะ ครับ
ทั้งหมด
อืม
โรงเรียนทั้งหมดสิบกว่าปีก่อนก็เอาตังค์ไปซื้อธงชาติมาปัก
อืม <chuckles> ครับ
ปักหน้าโรงเรียนเนี่ยอาเซียนมีธง
ๆเออ อะฮะ ให้ ให้เด็กจำธง
เจ็ดธงสิบธงแต่
<chuckles> ครับ เออ อืมอือฮึ
ใช่ไหม ผมจัดกิจกรรมเลยนะกิจกรรมอาเซียนวีค
อ๋อ
ก็ปรึกษากันสามสี่สิบโรงเรียนบอกว่าเอางี้
ครับ อืม
คุณจับฉลากกันนะเพราะผมไม่ให้คุณเลือกกวน
อาๆ
นะ
ๆ
จับมา สามคน
ครับ
คุณตัวแทนเวียดนามเอาจับมาสามคนตัวแทนเขมร
อืม อา
ตัวแทนมาเล
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเป็นกลุ่มๆผมก็ให้งบประมาณ
อา ครับ
นิดหน่อย
อืม
อยู่ไปค้นตำรามา
ครับอืม
อยู่เกี่ยวกับเวียดนามอยู่ก็ไปค้นเรื่องเวียดนาม
ครับ
เวียดนามสกุลเงินเป็นยังไง
อา
ชีวิตความเป็นอยู่หลักใหญ่ๆเขาคืออะไร
ครับ
นะอาหารหลักเขามีอะไร
เออ อะฮะ
นะ คือผมรู้ทั่วๆไป
อืม แล้วมาเล่าให้ฟังกัน แลกเปลี่ยนกัน
อย่างฮะ
เออ
ผมก็ไปเมืองจีน
ครับ
ซื้อเต็นท์มา
โอ้
ร่วมร้อยเต็นท์
ครับ
ก็ถึงวันดีเดย์ก็ จัดสนามบอล
อ๋อ
กลางเป็นซุ้ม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 ละหนึ่งประเทศ
อ๋อ สิบซุ้มสิบประเทศเออ
อาเซียนก็สิบสามสิบบวกสาม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม สิ
ใครที่เป็นญี่ปุ่นก็แต่ง
ครับ
ครัวจันในซุ้มนั้นสาม
อ๋อ มีบวก สามด้วยเกาหลี
สามโรงเรียนสามคนก็ต้องแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นเพื่อเห็นวัฒนธรรมว่า
เออ ๆๆ ครับ
เสื้อผ้าเขาเป็นอย่างนี้หญิงชายเขาเป็นอย่างนี้
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีขนม
ครับอาๆ
ของญี่ปุ่นให้
ๆ ๆ ๆ ครับ
แต่จุดประสงค์ของผมก็คือว่า
ครับ
เด็กทุกโรงเรียนมาเที่ยวได้
อื
นะ
ม ๆ ๆ
หนึ่งสัปดาห์มาเที่ยวได้แต่
ครับ เออ
มาเที่ยวแล้วถ้าคุณอยากกินขนมญี่ปุ่น
ครับ
คุณต้องตอบคำถามครูให้ได้นะ
<chuckles> อะฮะ
ผมก็
ครับ
ก็มี
อือฮึ มีลูกเล่นน่ะ <chuckles>
มีลูกเล่นให้เขาจับฉลากอะ
ครับ
จับตั้งคำถาม
เออ
ถ้าตอบคำถามได้สองคำถาม
เออ
แล้วผมทำพาสปอร์ต
ครับ
ง่ายๆสองแผ่นเพื่อจะบอกประเทศ
ครับ อืม
แล้วครูก็จะจ็อบแล้วก็เซ็นว่าเฮ้ยอยู่ผ่าน
อา
อยู่
อะฮะ
อยู่ได้วีซ่าแล้วประมาณนั้นอ่ะได้วีซ่าปุ๊บก็ว่ากินขนมฟรี
ครับ ครับ อา อา
กินอาหารฟรี
ครับ ครับเออ
เด็กมันก็สนุก
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เด็กทุกคนก็อ่าน เพราะว่าครูอาจารย์
อืม
ค้นความรู้มาแล้วต้องขึ้นบอร์ด
ครับ อือฮึ
ซุ้มของตัวเองก็ขึ้นบอร์ด ไปทำอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ท้องถิ่นอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ไปเอาโฟมมาแกะเป็นรูปหัวสิงโต
อืม ครับ ครับเออ
แล้วก็พ่นน้ำหน่อยก็เนี่ยสิงคโปร์
เออ เออ <chuckles> เป็น Merlion
อะไรก็ให้ให้ไฮไลท์ของแต่ละประเทศ
ครับ เออครับ
เพราะผมว่าจับกลุ่มครูอาจารย์แข่งกันอีก
เออครับอืม
ใครทำได้ใกล้เคียง
เออ
แล้วก็เนื้อหาอยู่ในเกณฑ์ถูกต้องตามที่กติกาวางไว้
ครับ อา อะฮะ
นะเพราะเราตกลงกันว่าเอาอย่างนี้
ครับ
นะ
อืม
ครูทุกคนก็ไปค้น
อืม
ทีนี้ไอ้ครูที่อยู่เวียดนามอยากจะรู้มาเลย
ครับ
มันก็เอากล้องไปถ่าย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 
อา
ไปจีนถ่าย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 
ครับ ครับ
เวลามันสอนหนังสืออาเซียนเนี่ย
เออ
ตำราครบหมด
ใช่ ๆ คือ
ไม่ต้องไปซื้อหาตำราแล้วเขาก็เหนื่อยประเทศเดียว
คือทำการบ้านแค่แค่คนเดียว ใช่ไหมหนึ่ง
อ่า
คน หนึ่ง ประเทศเอง แล้วก็เพื่อน ๆ ก็ช่วยกันทำ
แล้วทุกคนก็ไปเก็บข้อมูลของสิบสามประเทศ
อาแล้วก็มารวบรวมกัน อะฮะ
เนี่ย
ครับ
บูรณาการอย่างนี้เขาเรียกว่าบูรณาการ
อ๋อ ครับ อือฮึอืมใช่
นะฮะ เราก็ทำอย่างนี้ให้ไม่ใช่เอาธงชาติมาปักหน้าโรงเรียน แล้วเด็กมันยังไม่รู้อะไรใช่ไหม
<laughs> จ้ะ <chuckles> รู้ รู้ว่าธงชาตินี่ของ ของญี่ปุ่น ของสิงคโปร์แล้วไงอะ
เออโอ้นี่มันมากเลยนะ
<chuckles> แล้วไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านั้น อะฮะ
เออ อาเซียนวีคเนี่ย
ครับ
ถ่ายเป็นสารคดีไว้นะเด็กบางคนเนี่ยพูดง่ายมาด้วยกันสองคนเนี่ย
อืม ครับ
พออ่านปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวยืมหลังหน่อยหันหลังมาจดใหญ่ว่าตรงนี้สำคัญเพราะมันจะมาตอบคำถามให้ได้จะเอาวีซ่าจ็อบอะ
<laughs> ใช่ เออ จะไปกินหนมฟรี <chuckles> อะฮะ
จะไปกินขนมฟรี เด็กมันรักเรียนไม่ต้องไปบังคับมันในห้องเรียนมันก็ไม่ท่อง
เออๆครับ เออขอ
ไอ้นี่มันเที่ยว
เออ
สิบประเทศมันวนของมันสนุกอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่วนอีก
ใช่ ใช่ ๆ ยังกินขนมไม่ครบ <chuckles> อะฮะ
ใช่ไหม ยังไม่ทันกลับบ้านเลย คุยโม้กันเด็กเอ้ยกูได้สี่แล้วเว้ยอีกคนบอกกูได้ห้าแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
เออ อืมๆ เออ อะฮะ
มันเป็นอะไรที่
ครับ
ที่เข้าสมองเข้าโดยอัตโนมัติเนี่ยอาเซียนวีค
อืม ครับ อือฮึ
วิธีการสอน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันครูเหล่านี้ก็แปลงไอ้ที่เรียกว่าอะไร
อืม
Child Education คือเอาเด็กเป็นที่ตั้ง
อะฮะ ครับ ครับ เออ Child Center อะฮะ
เนี่ยเขาอยากสนุกเราก็จัดเรื่องสนุกให้เขา
ครับ
แล้วเราก็แทรกสิ่งที่อยากจะให้เขารู้
อืม
เท่านั้นเอง
อะฮะ
เพียงแต่ว่าเราเราอำนวยความสะดวกให้หมด
และนี่ ครับ อืม นี่ก็คือบุคลิกของครูพันธุ์ใหม่ใน ในทัศนะที่ที่คุณวิชัยอยากจะ
ใช่ใช่ให้เขารู้จากคำว่า
อยากจะพัฒนา
บูรณาการอย่างเงี้ย
อะฮะ